สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงหนึ่งปัญหาที่หลายคนเนี่ยเคยเจอ คือเวลาที่เราไปต่างจังหวัดหลาย ๆ วันอาจจะเป็นกังวลเหมือนกันนะว่าที่บ้านของเราล็อกเรียบร้อยแล้วหรือยังครับ ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าการติดตั้งระบบบ้านอัจฉริยะเนี่ยคุณสามารถสั่งการเครื่องใช้ไฟฟ้า รวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยของบ้านผ่านสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบประตูบ้านว่าปิดล็อกแล้วหรือเปล่า รวมถึงการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในบ้านเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการโจรกรรม ช่วยบ้านปลอดภัย และแบบนี้แหละถึงจะเรียกว่าบ้านอัจฉริยะ ทุกคนครับหลังจากนี้นะฮะเวลาที่เราไปต่างจังหวัดหลาย ๆ วันคลายกังวลไปได้เลย เพราะบ้านของคุณจะปลอดภัยเพียงแค่คุณมีโทรศัพท์เพียงแค่เครื่องเดียวก็พอแล้วครับ